นี่คือฐานที่มั่นของดาวดวงนี้ คงอยู่ในสภาพนี้มาหลายร้อยปีแล้ว อีกด้านหนึ่ง สีเขียวที่เคยอุดมสมบูรณ์นี้ก็
นี่มันเรื่องใหญ่แล้ว ที่เวลาแค่ไม่กี่ร้อยปี
มีปัญหาด้านการสูงขึ้นของพื้นทะเลด้วยครับ
นี่เป็นผลกระทบมาจากอะไรกันแน่เนี่ย
คิดว่าเป็นฝีมือของเผ่าพันธุ์ที่ทำการยึดครองดาวดวงนี้ไว้แต่เพียงผู้เดียวครับ
ให้อภัยไม่ได้ใช่แล้วให้อภัยไม่ได้เด็ดขาด ความพิโรธแห่งสีเขียว
ต้องรีบดำเนินการทันที
ความพิโรธแห่งสีเขียวความพิโรธแห่งสีเขียว
ความพิโรธแห่งสีเขียว ความพิโรธแห่งสีเขียว
เฮ้ย เมื่อกี้มันยังก็เห็นแสงอะไรส่องมา เฮ้ย คิดไปเองอะมั้ง เอ้ย ทำไงดีนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวสิ เอ้ย เออ แล้ว มัน ยังไงอะเนี่ย ไม่ครบ ปลิวไปไหนแล้วนะ เฮ้ย อุ้ย อะไรกันเนี่ย อุ้ยหูทำไมที่นี่มีแต่ขยะทั้งนั้นเลย จริงสิ อยู่นี่อีกอันหนึ่ง เฮ้ยที่เหลือก็ <laughs> เจ้าต้นไม้ นายช่วยเก็บให้ฉันเหรอเนี่ย ขอบใจนะ เอ้ย เอาตายลืมกระเป๋าเป้ เฮ้ย หายไปไหนสองใบนะ เฮ้ยช่างเหอะ เอา เจ้าต้นไม้นั่นจะเป็นยังไงมั่งนะ ถ้าเลี้ยงดูดีๆคงจะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้แน่เลย ไปอยู่กับฉันดีกว่านะ
โรสมีเดียแอนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ Doraemon The Movie ตอน Nobita กับตำนานยักษ์พฤกษา
心の中いつもいつも描いてる。夢を乗せた自分だけの世界地図。空を飛んで時を超えて遠い国でもドアを開けてほら行きたいよ今すぐ。大人になったら忘れちゃうのかな。そんな時には思い出してみよう。シャラララ、僕の心にいつまでも輝く夢。Doraemon そのポケットで叶えさせてね。シャララララ、歌を歌おう。みんなでさ手をつないで。Doraemon 世界中に夢をそう溢れさせて。
อืม เอ้ย
โถเอ้ยต้องซักใหม่หมดเลย เฮ้ย โถเอ้ยอ้าว Nobita กลับมาแล้วเหรอลูก
กลับมาแล้วครับ
อย่าเอาอะไรแปลกๆมาปลูกนะแค่นี้ก็แคบจะแย่อยู่แล้ว
ไม่ปลูกหรอกนะแม่
ว่าแต่การสอบเป็นยังไงมั่งลูก
คือมันตามผมมาเองนะ นี่ Doraemon ฉันมีเรื่องจะขอเอา อะไรกันไม่อยู่อีกแล้วเหรอ Doraemon นี่อยู่ข้างในเหรอ
ไม่อยู่หรอกห้ามเปิดนะ
เฮ้ยพูดอะไรนะโดรา ก็แม่นะบอกว่าห้ามเอามาปลูก
แบบนี้ก็น่าสงสารแย่เลยเนอะ
แล้วพอจะทำอะไรได้บ้างหรือเปล่า
บางทีอะนะ ในที่สุดก็จัดการเสร็จสักที
นี่มันอะไรกันนะฮะ
แบ่งแยกชนิดเครื่องมือน่ะเอาทางนี้ออกมาเพื่อซ่อมแซม
เกือบหมดเลยไม่ใช่เหรอ
ฉันต้องหาเวลาซ่อมแซมตอนที่นายไม่อยู่อะคืนให้นายเห็นแล้วก็หยิบไปเล่นแล้วก็เกิดเรื่องไม่เป็นเรื่องขึ้นแน่ๆเลย
น้อยนายดูถูก
เฮ้ยที่จริงฉันก็กะว่าจะส่งไปโลกอนาคตก่อนที่นายจะมาเห็นด้วยซ้ำนะ
คิดว่าจะทำยังไงดีล่ะ
แม่บอกว่าไม่ให้ปลูกสินะ แต่ว่าถ้าจะปลูกสักอย่างก็ทำได้
จริงด้วยสินะถ้าจะปลูกก็ปลูกได้แบบนี้นี่เองอะอ๋อ
ถ้าอย่างนั้นต้องใช้นี่ เฮ้ยน้ำยาเปลี่ยนพืชให้เคลื่อนไหวได้ เฮ้ยเฮ้ยมันเยอะเอาเรื่องเหมือนกันแฮะน้ำเนี่ย พอใช้เจ้านี่นะ มันก็จะสามารถทำให้เคลื่อนไหวได้อย่างอิสระเลย
ช่วยช่วยช่วยว่าจะเอ้ยเฮ้ย หนักนะ
เฮ้ย
เอ้ย เอาเท
ใส่เข้าไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย
เอ้ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่นะ
มันต้องใช้เวลาหนึ่งคืนที่จะเห็นผลนะ เช้าพรุ่งนี้ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันเองนั่นแหละ
งั้นเหรอ ถึงจะไม่อนุญาตให้ปลูกแต่ที่นี่ก็คือบ้านของนายนะ
Nobita Doraemon ทานข้าวได้แล้วจ้า
ครับ
กินข้าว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 ใจเย็นใจเย็นกำลังหิวกำลังหิว
บล็อกโคลี่เนี่ย คล้ายกับต้นไม้เลยเนอะ
ลูกจัดการกับต้นไม้นั่นยังไงเหรอหรือว่าเอากลับไปไว้ที่เดิม
ครับ แต่ก็ไม่ได้ไปปลูกที่ไหนหรอกฮะ
หมายความว่ายังไงอะ
อะไรอะเนี่ย เฮ้ย ฮะเอ้ย ฮะ อ๋อไม่มี ฮะ ไปไหนแล้วนะฮะ Doraemon เยอะเอ้ย ใครเป็นคนทำแบบนี้นั่นเนี่ยเอ้ย ฮะ อ๋อ เฮ้ย ฮะ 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 ฮะ
เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอเฮ้ยฮะ เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเหรอเอ้ย
นี่นะนี่นะ นี่ ยูฮู ฉันชื่อ Nobita นายรู้จักฉันไหมฮะ ฉันเองก็รู้จักนายเหมือนกันนะ คี นายเกิดมาจากต้นไม้เพราะอย่างนั้นคีอะไรดีเนาะ คีโบ ชื่อของนายคือคีโบก็แล้วกัน ยินดีที่ได้รู้จักนาย เฮ้ย เฮ้ยน่ารักจริงๆเลยอ่ะเจ้านี่
คือว่า
คือ
ฮะ
อะไร
ผมชื่อ Doraemon ครับยินดีที่ได้รู้จักนะ
เฮ้ยอยู่ๆก็ร้อนขึ้นมาซะอย่างนั้นล่ะ
มีสีเขียวๆอยู่ในห้องแบบนี้มันก็ดีจังเนาะ
ร่าเริงชะมัดเลยเจ้านี่
คงจะดีใจที่เคลื่อนไหวได้อะสิ อ้าวหยุดซะแล้วอ่ะฮะ
คีโบเป็นอะไรไปเหรอ
อืม
เนาะ
อืม
เออแปลกจังนะ ฮะอะไรว้าย
อืม
น้ำคืออาหารสินะ
ถ้ามีปุ๋ยด้วยก็ดีแล้วนะ
<laughs>
<laughs> จะดื่มเองตอนไหนก็ได้เสมอเลยนะ
อร่อยไหมคีโบ ฮะ
อ่ะโอ้โหโห
โอ้โอ้
สดชื่นเลยนี่
<laughs> เข้าใจไหมสนุกหรือเปล่า ยอดเลยนะ
ทั้งปัญญาทั้งพลังกายค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย
ถ้าอย่างนั้นให้อ่านการ์ตูนเยอะๆเพื่อเรียนรู้ตัวหนังสือดีกว่าเนาะ
อืม
เอ้ย
มานอนเอกเขนกอ่านการ์ตูนตั้งแต่ตอนกลางวันแบบนี้ได้ยังไงมีการบ้านอยู่ไม่ใช่เหรอรีบๆทำเข้าสิ ฮะ เอออะไรอ่ะเอ๊ะ นี่ Nobita หัวลูกเป็นสีเขียวนะ
อะไรนะ คือว่าเจ้านี่มันชื่อคีย์บอร์ดครับยอดเลยใช่ไหมฮะมันคือต้นไม้เมื่อวันก่อนเคลื่อนไหวเองได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ปลูกไว้ที่ไหนด้วย
ไม่ได้ปลูกไว้ที่ไหนด้วย
ก็อย่างนั้นก็ช่างเถอะนะโอ้ยช่างเถอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้ว
ใช่นะ แม่จะยอมอนุญาตหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ถ้าทุกคนว่าดีแล้วก็ให้อยู่ด้วยคงไม่เป็นไรละมั้ง
ฉันยังไม่ได้พูดอะไรสักคำเลยนะคะ
ไม่เห็นเป็นอะไรเลยเจ้านี่ฉลาดมากเลยนะอย่างเรื่องเรียนดูเหมือนจะสนใจมากกว่าผมซะด้วยนะฮะ
ถ้าสนใจมากกว่าเราก็ลำบากสิ
ไปก่อนนะครับ
ระวังรถด้วยล่ะไปดีมาดีนะจ๊ะ โอ้